สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ นี่คือช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีวันนี้เสียงอาจจะดูกว้างๆก้องๆไปนิดนึงนะครับเพราะว่า อัดนอกสถานที่นะครับ ก็ ใช้ไมค์ของคอมพิวเตอร์ รุ่นเดลนะ ก็ เลยเสียงอาจจะก้องๆไปนิดนึงเพราะว่าใช้ไมค์นอกของเขามาในตัวของเขา นั่นเองนะครับ วันนี้ น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายหรือเปล่า หรือว่าจะยังมีคลิปหนึ่งผม น่าจะมีคลิปหนึ่งเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวของแอปพลิเคชันของบัวหลวงนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ใช่ นะครับ เดี๋ยวแอปพลิเคชันของบัวหลวงนั้นจะเอาไว้ทิ้งท้าย แล้วกันนะครับ วันนี้ หลังจากคราวที่แล้วเราเลือกซื้อหูฟัง กันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ๋อไม่ใช่สิโน้ตบุ๊ก นะครับ เราเลือกซื้อโน้ตบุ๊กกันที่เรียบร้อยแล้วว่า โน้ตบุ๊กรุ่นไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจในท้ายปี 2524 2024 นะครับ 2024 หรือ 2567 นะครับผม ทีนี้เราก็มาดูเรื่องลำโพงกันบ้าง มีท่านผู้ฟังบอกว่าอยากรู้ลำโพงนะครับ ให้ช่วยแนะนำลำโพงหน่อยว่า ลำโพง บลูทูธรุ่นไหนบ้าง ที่อยู่ในความสนใจและก็ คุ้มราคาที่ควรหยิบจับ ในท้ายปี 2024 นี้นะครับ อย่างนั้น เดี๋ยวเราไปตามติดหรือติดตามกันเลยครับว่า มีลำโพงรุ่นไหนบ้างที่อยู่ในความสนใจและน่าซื้อท้ายปีนี้ครับผม ไปติดตามกันเลยครับ
บทความ ลำโพงบลูทูธน่าซื้อปลายปี 2024 ราคา 500 บาทขึ้นไปพร้อมสเปคเด็ดๆ กำลังมองหาลำโพงบลูทูธสักตัวเพื่อมาเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงหรือใช้เป็นเพื่อนคู่ใจในการทำงานใช่ไหมครับ ปลายปี 2024 นี้มีลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่ๆ ออกมาให้เลือกมากมาย แต่จะเลือกรุ่นไหนดีให้คุ้มค่ากับงบประมาณ 500 บาทขึ้นไปวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก 5 รุ่นเด็ดที่น่าสนใจพร้อมสเปคและราคาแบบจัดเต็ม 1. JBL Go 3 Image of JBL Go 3 Bluetooth Speaker ราคาประมาณ 1,290 บาท จุดเด่นขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกกันน้ำได้ดีไซน์สวยงามเสียงเบสแน่นเสียงกลางใสเสียงสูงชัดเจน สเปค Bluetooth 5.1 กันน้ำได้ตามมาตรฐาน IPX7 แบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด 5 ชั่วโมง JBL Go 3 เป็นลำโพงบลูทูธยอดนิยมที่หลายคนรู้จักกันดีด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกเหมาะสำหรับพกพาไปไหนมาไหนได้ง่าย และยังมีดีไซน์ที่สวยงามให้เลือกหลายสีสันเสียงของ JBL Go 3 นั้นถือว่าเกินราคาไปมาก โดยเฉพาะเสียงเบสที่แน่นสะใจเสียงกลางใสและเสียงสูงชัดเจน ทำให้ได้ฟังเพลงได้อย่างเพลิดเพลิน 2. Sony Sores XB13 Image of Sony SOS XB13 Bluetooth Speaker ราคาประมาณ 1,590 บาท จุดเด่นดีไซน์สวยงามขนาดกระทัดรัดกันน้ำได้เสียงเบสหนักแน่นเทคโนโลยี Extra Bass สเปค Bluetooth 5.0 กันน้ำได้ตามมาตรฐาน IPX7 แบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด 16 ชั่วโมง Sony SOS XB13 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยดีไซน์ที่สวยงามและเทคโนโลยี Extra Bass ที่ทำให้เสียงเบสหนักแน่นเต็มอิ่มเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแนวที่มีเบสหนักๆ นอกจากนี้ยังกันน้ำได้ตามมาตรฐาน IPX7 ทำให้สามารถพกพาไปใช้ที่ริมสนามหรือชายหาดได้อย่างสบายใจ 3. Anker Soundcore 2 Image of Anker Soundcore 2 Bluetooth Speaker ราคาประมาณ 990 บาท จุดเด่นราคาคุ้มค่าเสียงดีเกินราคาขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกแบตเตอรี่อึด สเปค Bluetooth 4.2 กันน้ำได้ตามมาตรฐาน IPX7 แบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด 24 ชั่วโมง Anker Soundcore 2 เป็นลำโพงบลูทูธที่ได้รับความนิยมอีกตัวหนึ่งด้วยราคาที่คุ้มค่าเสียงดีเกินราคาขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกและแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานถึง 24 ชั่วโมงทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการลำโพงบลูทูธคุณภาพดีในราคาประหยัด 4. Tronsmart Element T6 Plus Image of Tronsmart Element T6 Plus Bluetooth Speaker ราคาประมาณ 1,990 บาท จุดเด่นเสียงดังชัดเจนเบสแน่นเสียงกลางใสเสียงสูงชัดเจนแบตเตอรี่อึด สเปค Bluetooth 5.0 กันน้ำได้ตามมาตรฐาน IPX7 แบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด 15 ชั่วโมง Tronsmart Element T6 Plus เป็นลำโพงบลูทูธที่ให้เสียงที่ทรงพลังเสียงดังชัดเจนเบสแน่นเสียงกลางใสเสียงสูงชัดเจน เหมาะสำหรับฟังเพลงในกลุ่มใหญ่หรือใช้ในการจัดปาร์ตี้นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ที่อึดทำให้สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่อง 5. Sound PATSA 1 Image of Sound PATSA 1 Bluetooth Speaker ราคาประมาณ 590 บาท จุดเด่นราคาประหยัดขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกเสียงดีเกินราคา สเปค Bluetooth 5.0 แบตเตอรี่ใช้งานได้นานสูงสุด 8 ชั่วโมง Sound PATSA 1 เป็นลำโพงบลูทูธราคาประหยัดที่ให้เสียงที่ดีเกินราคาขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลำโพงบลูทูธราคาถูกแต่ยังคงให้เสียงที่มีคุณภาพ สรุป ลำโพงบลูทูธทั้ง 5 รุ่นที่เราได้แนะนำมานี้ล้วนแต่เป็นรุ่นที่น่าสนใจและคุ้มค่ากับการซื้อโดยแต่ละรุ่นจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความต้องการและงบประมาณของแต่ละบุคคลว่าจะเลือกใช้รุ่นไหน ปัจจัยที่ควรพิจารณาในการเลือกซื้อลำโพงบลูทูธ งบประมาณกำหนดงบประมาณที่ต้องการจะใช้ ขนาดและน้ำหนักเลือกขนาดและน้ำหนักที่เหมาะสมกับการใช้งาน คุณภาพเสียงพิจารณาว่าต้องการเสียงแบบไหนเช่นเสียงเบสหนักเสียงกลางใสเสียงสูงชัดเจน ฟังก์ชันเพิ่มเติมเช่นกันน้ำกันฝุ่นเชื่อมต่อได้หลายอุปกรณ์ แบตเตอรี่พิจารณาความยาวนานของแบตเตอรี่ คำแนะนำเพิ่มเติม ก่อนตัดสินใจซื้อควรอ่านรีวิวจากผู้ใช้งานจริงเพื่อประกอบการตัดสินใจและลองไปทดลองฟังเสียงของลำโพงแต่ละรุ่นที่ร้านค้าเพื่อเปรียบเทียบและเลือกตัวที่ถูกใจที่สุด หมายเหตุราคาและสเปคของผลิตภัณฑ์อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับร้านค้าและช่วงเวลาในการซื้อ หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อลำโพงบลูทูธนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
กับลำโพงที่แนะนำมานะครับ คงจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าคลิปเหล่านี้คงจะถูกใจแล้วก็ทำให้ท่านสามารถตัดสินใจเลือกซื้อลำโพงได้อย่างดีทีเดียวนะครับ หวังว่าคงจะไม่แพงจนเกินไปเนาะเพราะว่าลำโพงพวกนี้ถ้าได้มาแล้วก็คงจะดีนะครับ อย่างไรแล้ว เดี๋ยวถ้าผมมีลำโพงดีๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับในคลิปถัดๆไปนะครับ เพราะว่ากำลังเล็งอยู่มีผู้ใหญ่ใจดีเขากำลังให้ดูลำโพงอยู่นะครับอย่างไรแล้วเดี๋ยวได้มาแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวเล่าสู่กันฟังนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ แต่ก่อนไปยังไงอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครจะว่าใครจะบ่นว่ามาทีไรก็ให้กดไลค์กดแชร์ หาผู้คนเข้า อยากได้ไลค์ก็อยากได้นะครับ อยากได้ บอกตรงๆเลยว่าอยากได้ <laughs> นะครับ ไม่แหมคนทำช่อง YouTube เขาก็ต้องการกำลังใจเนาะต้องการไลค์ต้องการแชร์ต้องการอะไรต่ออะไรนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ผ่านไม่ผ่านใครชอบก็ฟังไป ถ้าใครไม่ชอบก็กดผ่านไปได้เลยนะครับ ยังย้ำยังพูดอยู่เหมือนเดิมครับยังไงแล้วไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ